ก่อนจะเข้าถึงเรื่องเซ็กซี่คุณมาทำธุรกิจ
เอา อะไรนะครับ
เก็บเงินแต่งงานเหรอคะ
เก็บเงินแต่งงานมาจากไหนอีกฮะ มาจากไหนอีกครับ
มาจากตรงนี้แหละดูแบบว่าเอ้ย
แก๊งนี้น่ากลัวมากเลยนะผมบอกเลยเนี่ย
เป็นวัยสร้างเนื้อสร้างตัวไงคุณ
ก็ยังไม่ได้ขนาดนั้น
ถึงกับวางงูลงเลยเหรอ
ถึงกับต้องวางรางวัลลงก่อนนะแล้วก็ คือยังไม่ได้คิดถึงแผนขนาดนั้นแต่ว่า คือเราก็ทำงานเก็บเงินเพราะตอนนี้ผมก็สร้างบ้านอยู่ด้วยครับผมแล้วก็ ผ่อนบ้านด้วยครับผมแล้วก็ยังไงก็ต้อง มันเป็นเรื่องของอนาคตยังไงยังไง ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลาของมันดีกว่าครับ
เก็บได้เยอะยังคะ อ่ะคุณ
ก็ประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งครับ
แบ่งสัดปันส่วนยังไงคะค่าสินสอดกี่เปอร์เซ็นต์ค่าบ้านกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
สินสอดยังไม่ได้พูดถึงยังไม่ได้พูดถึงตรงนั้นก็คือเราทำบ้านก่อนพอบ้านเสร็จปั๊บไอ้เรื่องอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวมันคงจะมาตามเวลาของมันเองเลยครับ
อ๋อ บ้านนี้เป็นบ้านเรือนหอใช่ไหมคะ
บ้านนี้เป็นบ้านของผมกับแม่ครับนี่คุณจะเอาให้ได้เลยใช่ไหม
อ๋อ
นี่ก็เป็นบ้านของผมกับแม่ที่ผมตั้งใจที่จะซื้อให้แม่ไว้อะไรครับก็ใกล้เสร็จแล้วอีกประมาณ1 เดือนครับก็เสร็จแล้ว
แสดงว่าถ้าเรือนหอก็คืออยากได้ใหม่
อะไรนะฮะ
เรือนหอนี่คือแยกอีกหลังนึงใช่ไหม
อยากได้ใหม่
เรือนหอก็พูดยากครับพูดยากก็พูดยากคือ ในอนาคตเราไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับ อาจจะไปซื้อใหม่ก็ได้อาจจะไปสร้างใหม่ก็ได้มันเรายังไม่รู้ครับ
แต่บ้านหลังนี้เป็นของขวัญให้กับคุณแม่กับตัวเอง
ใช่ครับใช่ครับมัน
หมดไปกี่หลักแล้วพี่ตรงหลังนี้10 ล้าน
บานปลายมากครับมัน
100 ล้าน
โอ้ยไม่ขนาดนั้นครับ
20ถึงไหมครับคุณ
ประมาณ20น่าจะถึงครับประมาณนั้นครับเพราะว่ามันแต่มันก็ทำให้เรารู้นะว่าการทำบ้านนี้มันบานปลายมากนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่แบบ
เรา
มีตังค์แล้วมาซื้อเลยมันค่อนข้างรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับผมก็ พอได้ไปทำเองลุยเองติดต่อดีลเองทุกอย่างเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหการทำบ้านเนี่ย มันยากเหมือนกันนะมันกว่าจะได้แต่ละจุดแต่ละจุดที่มันถูกต้องครับ
ตอนแรกตั้งงบไปเท่าไหร่พี่ตรง
ตอนแรกตั้งงบไว้แค่ประมาณ10ประมาณนี้ครับ
เกิน ก็เลยมาเป็น2 เท่าเลยสิไป20
ใช่ครับมันก็ไปประมาณนั้นเพราะว่า พอทำตอนแรกก็ซื้อไปปั๊บแล้วก็ดันไปทุบทั้งหลังเลย ทุบใหม่แล้วก็ ไปสร้าง ห้องเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับราคามันก็ค่อนข้างเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วก็ไหนจะ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆอีกครับที่ผม built-in สั่งทำใหม่หมดแล้วก็เป็นสีดำทั้งหลังอีกมันก็ มันก็ค่อนข้างแบบหนักอยู่ครับ
ที่ต้องทุบนี่เพราะโดนหมอดูทักหรือว่ายังไงครับดูฮวงจุ้ยอะไรมันไม่ตรงหรือเปล่า
จริงๆทุบเองครับ จริงๆทุบเองเลยก็รู้สึกว่าอยากได้ห้องเพิ่มก็ทุบเพราะว่าดูแล้วของที่เรามีอยู่เนี่ยมันค่อนข้างเยอะครับแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทุบทำห้องดูหนังอยากทุบให้มันห้องน้ำมันใหญ่ขึ้นอยากทุบทำเป็นห้อง นั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบบานปลายไปนิดนึง
ทำไมถึงต้องเป็นสีดำทั้งหลังครับเป็นความเชื่อหรือว่ายังไงบ้างหรือเปล่า
จริงๆมันเป็นความชอบของผมด้วยแหละคือจริงๆผมก็ไปอ่านมาตาม
ความชอบส่วนตัวเรา
อินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะว่าถ้าเป็นดำทั้งหลังเนี่ยมันก็ไม่ใช่สีที่มันมงคล แล้วก็ แต่ว่าด้วยความชอบของผมเลยครับผมรู้สึกว่าผมอยู่บ้านสีขาวเนี่ยมาค่อนข้างตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็เลยรู้สึกว่าอยากลองเปลี่ยนใหม่ดูบ้างอยากดูว่าเฮ้ยมันเป็นในทิศทางไหนได้บ้างก็เลยเป็นสีดำครับ
อ่ะแล้วแม่โอเคเหรอพี่ตรงว่าเรา
พูดตรงนี้ได้เลยครับว่ายังไงแม่ไม่โอเคแน่นอน
อ่ะแล้วเรา
แม่ไม่โอเคแน่นอนครับแต่ว่าก็ เราก็บอกแม่แล้วแหละว่าอยากลองทำดูก็ถ้าไม่ได้ถ้าอยู่ไปจริงๆก็อยู่ไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วถ้ามัน ดูแล้วมันไม่เป็นมงคลหรือว่า อะไรที่มันแบบทำให้ อะไรแย่ลงอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนสีได้มัน
อันนี้เรียบร้อยตอนปีนี้ไหมครับภายในปีนี้ไหมครับ
ทำได้ ปีนี้ครับคิดว่าเดือนหน้าก็น่าจะเสร็จแล้วครับ
สาลี่มีส่วนช่วยอะไรบ้างครับกับบ้านหลังนี้ หัวเราะแรงจัง
ใจ
ช่วยแนะนำเลยมีไหม
เป็นกำลังใจ
ไปเธอจะหัวเราะให้ฉันตกมาอีกแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
จริงๆอ่ะเขาก็มีส่วนในการที่คือเขาก็มาช่วย คือต้องบอกว่า สาลี่กับคุณแม่ของสาลี่เนี่ยคือเขา เวลาที่ผมไม่ได้ว่างไปดูบ้านนะครับไม่ได้ว่างไปดูบ้านเขาก็จะคุณแม่ก็จะพาขับรถ
ดูหน้างานให้
พาสาลี่ไปดูแทนผมอะไรเงี้ยเวลาที่ผมติดงานนี่ครับเพราะว่า บางครั้งตอนนี้มันก็ยังอยู่ในช่วงที่การที่มีช่างทำบ้านอยู่แล้วผมก็ไม่ได้มีเวลาที่จะต้องเข้าไปเช็คเองเลยครับคุณแม่ของน้องเขาก็เลยพาน้องเข้าไปเช็คช่วยด้วยอะไร
ไปอาสาไปดูหน้างานให้
ใช่ครับก็ไปดูหน้างานให้แล้วก็ เห็นว่าเขาซื้อบ้านผมยังไม่เสร็จเลยนะครับเห็นว่าคุณแม่เขาซื้อ ไม้กวาดไม้ถูพื้น ซื้อเป็นอุปกรณ์อะไรที่ทำความสะอาดเนี่ยครับล่วงหน้ามาประมาณ 3-4 เดือนแล้ว
แสดงว่าเขาก็รักว่าที่ลูกเขยคนนี้มากเลยสิครับคุณ
จะใช้คำนี้เลยเหรอ
<laughs> มันต้องอย่างนี้แล้วนะ
แล้ว
ถึงขั้นซื้อไม้กวาดซื้อของใดๆที่จะเข้าบ้านใหม่นี่ไง
ผมว่าจริงๆมันก็เหมือนเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่อย่างนี้ก็โอเคกว่าไหมอะไรเงี้ยของขวัญขึ้นบ้านใหม่ แบบว่าคือด้วยตัวผมอยู่คนเดียวด้วยแหละในกรุงเทพอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็อาจจะ รู้สึกว่าเฮ้ยผมอยู่ใช้ชีวิตคนเดียวผมจะหาเวลาออกไปซื้อเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยเขาก็เลยอาจจะเสียสละเวลาไปซื้อมาให้ครับ
ตรงสัมผัสได้ไหมว่าเขาอ่ะค่อนข้างเอ็นดูในตัวเรา
ก็สัมผัสได้ค่อนข้างเยอะมากๆครับ ก็ ต้องขอบคุณมากๆขอบคุณคุณแม่กับคุณพ่อแล้วก็ทางครอบครัวของน้องทุกๆท่านเลยคือ เขาทำให้ผมรู้สึกว่า ผมมีความสุขในทุกๆวันที่ในการใช้ชีวิตด้วยครับแล้วก็ในการทำงานด้วยเขาเป็นกำลังใจ ให้ทั้งเรื่องชีวิตส่วนตัวแล้วก็ในเรื่องของการทำงาน นี่คือสิ่งที่ผมมีความสุขมากๆและเขาก็ ท่านก็เอ็นดูผมเหมือนลูกชายคนหนึ่งด้วยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยผมโชคดีจังที่ผมได้มาเจอ ท่านทั้งสองคนครับ
อีกเรื่องนึงเซ็กซี่บ่อยนะครับคุณเขาไม่ห่วงเลยเหรอครับ
เซ็กซี่บ่อย
เออหน้าไอจีหน้าฟีดคุณมีแต่ภาพโชว์กล้ามเลย
บ่อยตรงไหนฮะ
เออเขาไม่ห่วงเหรอครับ
เขา คือเขาไม่ห่วงหรอกคือเขาคือจริงๆรูปนั้นสาลี่ก็เป็นคนถ่ายเองครับใช่เขาก็เป็นคนถ่ายให้เองแล้วเขาก็ลงเลยลงเลยลงเลยอะไรครับ
เชียร์ให้ลงด้วย
เชียร์ให้ลงด้วย เพราะว่าคือผมก็จะลงย้อนหลังหน่อยแหละจริงๆมันคือรูปเก่าที่มัน
เซ็ตมันนี้หมดยัง
จริงๆมันยังไม่หมดหรอกแต่ผมก็กะว่าพอแล้วแหละมันจะเริ่มเยอะเกินไปแล้วเลยก็ข่าวว่าจะไม่ลงมาลดีฟแล้ว ครับ
ยืนยันว่าทุกภาพผ่านจากการ QC เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับเรียบร้อยหมดแล้วครับ
แล้วเราเขาไม่ห่วงเขาเหมือนกันใช่ไหม
อะไรนะฮะ
เราห่วงเขาปะ
ห่วงเขาไหมก็ห่วงแล้วก็เป็น ก็ยังไงก็เป็นห่วงมากๆด้วยแหละครับแต่ว่าคือด้วยตัวสาลี่เองอ่ะเขาจะรู้อยู่แล้วแหละว่า อันสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำเฮ้ยอันไหนมันโป๊ไปไม่โป๊ไปคุณแม่เขาจะคุยกับคุณแม่ตลอดครับแล้วเขาก็ผมแทบไม่ต้องได้พูดอะไรเลยอะไรเงี้ยผมก็ได้แต่พยายามบอกว่าเฮ้ยลองก็คืออยากให้ใช้ชีวิตปล่อยไปตามธรรมชาติของมันอะไรเงี้ยอะไรที่เรายังไม่เคยลองก็ลองไปเรียนรู้ ลองดูก็ได้เพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ผิด เพราะว่าต่อให้มันผิดมันก็เป็นประสบการณ์ให้เราเองเลยครับ